พร้อม สาม สี่ คลิปนี้เรามาทบทวนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ มันเป็นเรื่องของวันนะคะ วันในสัปดาห์ เป็นบทเรียนที่เก้าแล้วนะคะ พี่ตี๋ก็ทำคลิปสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อใครเข้ามาเจอนะคะ ก็เข้าไปดูคลิปที่พี่ตี๋ทำไว้ให้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงบทที่เก้าแล้วนะคะ บทที่เก้า เรื่องวันในสัปดาห์นะคะ ก็คือ Les jours de la semaine ค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้วันของสัปดาห์ Dans cette leçon, vous allez apprendre les jours de la semaine ค่ะ เช่นเคยนะคะ เราเข้าไปดูคลิปภาพและเสียง ลองตั้งใจฟังดูนะคะว่าเขาพูดคุยกันยังไง แล้วก็มีรูปประโยคยังไง ถ้าเกิดว่าเราฟังไม่ทันนะคะ ก็ลองฟังซ้ำๆนะคะ ย้อนกลับไปกลับมา เป็นการทบทวนนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเราต้องมีความสม่ำเสมอนะคะ ในการเรียนรู้ค่ะ เราถึงจะนำไปใช้ได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Salut Anna, ça va ?
Salut, je suis contente. Aujourd'hui, oui, c'est vendredi.
<laughs> Et demain, c'est samedi. Je suis contente aussi.
Oh, j'ai faim. On va manger ?
Bonne idée. Moi aussi, j'ai faim. J'ai soif.
On va manger une pizza et boire un verre de vin ?
Oh, je n'aime pas les pizzas. On va manger un kebab ?
Mmh, j'adore les kebabs. Allons-y.
Salut Anna, ça va ?
Je suis contente. Aujourd'hui, c'est vendredi.
Et demain, c'est samedi.
J'ai faim. On va manger ?
Bonne idée. Moi aussi, j'ai faim. Et j'ai soif.
On va manger une pizza et boire un verre de vin ?
Je n'aime pas les pizzas. On va manger un kebab ?
Allons-y.
Anna est contente. Sophia a faim. Marcus est triste. Célia est en colère. Atsuko a soif. Ramesh est fatigué. Les jours de la semaine. Lundi, mardi, mercredi, Jeudi. Vendredi. Samedi. Dimanche. Aujourd'hui. Demain. Aujourd'hui. Hier. Aujourd'hui, c'est quel jour? C'est mercredi?
หลังจากที่เราฟังแล้วนะคะ เรามาดูรูปประโยคกันค่ะ ประโยคขึ้นมานะคะ Salut Anna ça va ก็คือสวัสดีแอนนานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นประโยคที่เราได้ยินมาในคลิปภาพและเสียงนั้นนะคะ เป็นประโยคที่ใช้พูดคุยกันกับเพื่อนนะคะ ไม่เป็นทางการค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เลยบอกว่า Salut Anna ça va สวัสดีแอนนา เป็นอย่างไรบ้าง Je suis contente. Aujourd'hui, oui, c'est vendredi. ก็คือฉันมีความสุขดีนะคะ ฉันสบายดีนั่นเองนะคะ วันนี้ใช่นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ Et demain c'est samedi และวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์นะคะ โอเค โอ้ยแต่ละท้องร้องเชียว J'ai faim J'ai faim ก็คือฉันหิวนะคะพี่ตีก็หิวนะคะ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ J'ai faim ฉันหิว On va manger On va manger On va manger หาอะไรกินไหมนะคะ Bonne idée Bonne idée ก็คือความคิดดีนะคะ Moi aussi j'ai faim ฉันก็หิวเหมือนกันนะคะ Et j'ai soif และฉันก็กระหาย J'ai soif นะคะ ฉันก็กระหายอุ๊ยทำไมท้องพี่ตีร้องอ่ะ หิวจริงๆด้วยนะคะเนี่ย แต่อัดคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปกินค่ะ โอเค On va manger une pizza et boire un verre de vin. ก็คือเราไปกินพิซซ่ากัน แล้วก็ไปดื่มไวน์สักแก้วดีไหมนะคะ Je n'aime pas les pizzas. ฉันไม่ชอบอ่ะ ฉันไม่ชอบกินพิซซ่านะคะ On va manger un kebab. เราเราไปกินเคบับกันดีกว่า ดีไหมอ่ะนะ โอเค J'adore les kebabs. ฉันชอบเคบับนะคะ Allons-y. ไปกันตอนนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นประโยคตัวอย่างนะคะ บอกความรู้สึกนะคะ บอกความรู้สึก อ่ะดูตัวอย่างนะคะ Anna est contente ก็คือแอนนามีความสุขดีนะคะ อารมณ์ดี contente นะคะ สังเกตว่าแอนนาเป็นผู้หญิงนะคะ contente ก็เปลี่ยนไปตามรูปประธานนะคะ เป็นเพศหญิงก็เติมเออต่อท้ายคำว่า contente โซเฟีย a faim โซเฟีย a faim ก็คือโซเฟียนะคะ หิวอะนะคะ
Marcus est triste.
ก็คือมาร์คุสเนี่ยนะคะ รู้สึกแบบเศร้าอะเศร้าหมองนะคะ triste Celia est en colère ค่ะ ก็คือ โกรธนะคะ เซเลียเนี่ยเขาโกรธ อารมณ์ไม่ดีค่ะ en colère ค่ะ อาซุโกะ a soif อาซุโกะกระหายนะคะ Rames est fatigué. Rames est fatigué. เหนื่อยนะคะ เหนื่อยล้า ต่อไปนะคะ เรามาดูวันแต่ละวันนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์มีอะไรบ้าง Les jours Les jours de la semaine ในหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีวันเหล่านี้นะคะ Lundi Lundi วันจันทร์ Mardi วันอังคาร Mercredi วันพุธ Jeudi วันพฤหัสบดี Vendredi วันศุกร์นะคะ Samedi หรือ Samedi ก็ได้นะคะ วันเสาร์ Et dimanche dimanche ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ ทีนี้ aujourd'hui ก็คือวันนี้นะคะ aujourd'hui วันนี้ hier ก็คือ เมื่อวาน dimanche ไม่ใช่ demain demain ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ บทนี้ไม่ยากเลยนะคะ Aujourd'hui c'est quel jour? วันนี้วันอะไรคะ ของพี่ตี c'est mercredi mercredi ก็คือวันนี้วันพุธนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลองฝึกฟังบ่อยๆ ซ้ำๆ และที่สำคัญอย่าลืมนำไปใช้นะคะ ถ้านำไปใช้เราก็จะรู้นะคะว่าเราพูดผิดหรือพูดถูก อย่างพี่ตีเนี่ยวิธีตรวจสอบของพี่ตีก็คือพอทำคลิปนะคะ ถ้าพี่ตีพูดผิดเดี๋ยวคนก็จะมาคอมเมนต์บอกนะคะว่าเออพี่ตีพูดตรงนี้ผิดนะคะเอาละค่ะ การตรวจสอบความถูกต้องของพี่ตีก็คือทำคลิปนะคะ เพราะว่าพี่ตีก็ไปเรียนมาแล้วก็เอามาทบทวนมาทบทวนด้วยกันนะคะ ผิดตรงไหนคอมเมนต์บอกพี่ตีได้ค่ะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine. สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine.